สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์จัดประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมที่ห้องเมืองราชชั้น ห้า อาคาร สอง ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์มีนายชนกมากพันธ์นายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์นางพัชรีสารสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมในการประชุมก่อนวาระการประชุมมีการมอบโล่รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การมอบเกียรติบัตรแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การมอบประกาศนียบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประกาศวาระจังหวัดเพชรบูรณ์โครงการเพชรบูรณ์พอเพียงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมการติดเข็มกลัดรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวการประชุมวันนี้มีการแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับข้าราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ได้แก่นายสมพงษ์หอมสนิทปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ตำแหน่งเดิมนายอำเภอเมืองพิจิตรนายชลอลิ้มสิริประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ตำแหน่งเดิมประกันสังคมจังหวัดนราธิวาสนางสาวอารยาธานิสุดผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ตำแหน่งเดิมผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามนายวิทยาณวิพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ตำแหน่งเดิมเจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสส่วนควบคุมไฟป่าสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้นางสาววิชยาศรีสุขผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเกษตรที่สูงเพชรบูรณ์ตำแหน่งเดิมนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงรายนายนเรศอุบลศักดิ์หัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดเพชรบูรณ์ตำแหน่งเดิมหัวหน้าศูนย์ไปรษณีย์พิษณุโลกพร้อมแจ้งให้ทราบพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์สิริราชธรรมนฤมิตรณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาในวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายศรัณยูมีทองคำมอบนโยบายการทำงานโดยให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดูแลความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองถนนที่เข้าสู่จังหวัดส่วนราชการที่ตั้งอยู่สองข้างทางดูแลให้มีเอกลักษณ์ของจังหวัดเช่นมีสัญลักษณ์ของมะขามหวานมีสัญลักษณ์ของท้องถิ่นต่างๆเพื่อเป็นการเสริมสร้างเอกลักษณ์ในพื้นที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความสวยงามพร้อมเน้นย้ำการจัดระเบียบสังคมการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเรื่องยาเสพติดเรื่องการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนสร้างแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนเรื่องของน้ำสะอาดเรื่องของการเสริมสร้างรายได้เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของกระทรวงนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้มอบหลักการทำงานเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดเพชรบูรณ์โดยให้ความสำคัญกับสถาบันการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริในพื้นที่การประสานงานภาคีเครือข่ายต่างๆโดยยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และการทำงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้